สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้คิดอยากแกงหน่อไม้ใส่เห็ด เห็ดเผิ้งขมเนาะพี่น้อง ไปย่างตลาดก็ได้หน่อไม้กับเห็ดเผิ้งขมมา ก็เลยว่าสิมาแกงนี่ค่ะ กำลังจะแกง บ่แม่นผู้ข้าเด้อค่ะ เป็นคนแกง ผัวค่ะ นี่ค่ะ ที่เด็ดเพิ่นเลยเพิ่นว่า เนี่ยค่ะ ตอนปลาแดกเนาะค่ะ เพิ่นก็สิใส่แบบนี้นะคะ แล้วเพิ่นก็สิไปกรองกรองกรองเอาแต่น้ำปลาแดกใส่นะคะ สูตรเด็ดเพิ่นตั๊วจ้า ขาดบ่ได้เนาะ คือว่านั่นแหละ ปลาแดกมันแซ่บตั๊วค่ะ มันนัวนี่ค่ะ เห็ดเผิ้งขมจ้า ตาแซ่บ ตาแซ่บค่ะ แกงใส่กันกับหน่อไม้ก็บ่ได้ขมปานใดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่เพิ่นซิมมันก็ โอ๊ย ยังขมอยู่แม่ใหญ่ อันนี้ตั๋วข้อย เพิ่นว่านั่นนะค่ะ แต่ว่ากินค่ะ เอ้ย ตาแซ่บเนาะ เบิ่งติล่ะค่ะ นี่ เอ้ย หอมฮวยฮวยค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผิ้งขมค่ะ แกงแล้วก็พากันนั่น นี่ล่ะจ้า ก็เอามากินแลงเนาะ ก็นั่งกินกันสองคน ก็จะมีแกงหน่อไม้ มีตำบักหุ่งค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน แซ่บอีหลีค่ะ ค่ะ ดอกเห็ดเผิ้งขม ก็บ่ได้ขมปานใดเด้อจ้าพี่น้องค่ะ แซ่บ แซ่บอยู่ค่ะ เข้ากัน เข้ากันค่ะ ตอนแรกว่าสิไปเอาเห็ดปวกเห็ดโคน มันแพงเนาะ ก็ โอ้ย บ่เป็นหยังดอก เอาใส่เห็ดเผิ้งขมมันก็สิแซ่บคือกันนั่นล่ะ นี่ล่ะจ้า เบิ่งติ แซ่บอีหลีค่ะ จ้ำน้ำตำบักหุ่งนะคะ แซ่บคักค่ะ อยากกินแกงหน่อไม้สดฮ้อนๆ นี่ล่ะค่ะ แซ่บ